ถ้าเอาจริงๆอ่ะผมไม่มีสเปคหรอก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าคิดว่าจะอยู่กับผู้หญิงแบบไหนได้ ก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงลักษณะนั้นน่ะก็คือแบบเรียบร้อยมีความเป็นกุลสตรีแล้วก็พูดเพราะๆพูดไม่โฉงฉางอะไรเงี้ยผมชอบแบบนั้นมากกว่าช่วงวัยรุ่นเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิต ค่อนข้างโลดโผนหลายอย่างช่วงนี้ผมก็จะโฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องการ